ตอบคำถามคุณจินนะครับ ขอเช็คความเข้าใจสนใจหรือไม่สนใจ demand supply สนใจถ้าเป็น stop hunt ไม่สนใจ สนใจหรือไม่สนใจ demand supply สนใจหมายถึงว่าถ้าเป็น stop hunt ไม่สนใจนั่นคือราคาจะดันทะลุ demand supply ไปเลย ถ้าเบรกจริง สนใจราคาจะไม่ทะลุใช่ไหมอ่ะโอเค สนใจหรือไม่สนใจอ่ะก็คือเวลาราคามันวิ่งขึ้นไปเงี้ยครับ ทุกๆ ครั้งที่มัน new high เราไม่รู้ว่ามันคือ stop hunt หรือมันคือการเบรก แต่เราจะ bias ตามโครงสร้างไปก่อน ว่ามันน่าจะเป็นการเบรกแล้วมั้ง อะไรอย่างเงี้ย ไปเรื่อยๆนะครับ จนกระทั่ง เราเห็นว่าราคาเนี่ย คือเราเห็นมันทุกครั้ง เราก็จะตีความอย่างเงี้ยทุกครั้งก่อน เพราะอะไร ถ้าอย่างเงี้ยเป็นการเบรก ถ้าอย่างชุดนี้นะเป็นการเบรกแปลว่าราคากลับมาเนี่ย มันต้องสนใจที่ swing low ถูกไหมครับ แต่ถ้ามันเป็น stop hunt แปลว่ามันจะไม่สนใจ swing low อันนี้ยังไม่คุยเรื่อง inducement นะครับ เอาแค่สนใจว่าเนี่ยมันจะ protect low ได้ไหมนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเป็น stop hunt ราคาจะไม่สนใจ low นะครับ แต่ถ้าเป็นการเบรก ราคาจะทำไมครับ สนใจ low แล้วดันกลับประมาณนี้ครับ ถ้าเรามาดูกราฟจริง ก็จะเป็นประมาณนี้ใช่ไหมฮะ เราเห็นตรงนี้retest กลับ 50%อ่ะ เอาสวิงมาใส่ ตรงนี้เป็น swing เป็น major นะครับ major เป็นสวิงเขียวไป อันนี้ได้แล้วนะ อันนี้เบรกก่อนหน้าได้ใช่ไหมครับ high สูงสุดคือตรงนี้แปะไว้ เพราะฉะนั้นตอนนี้เราเห็นกรอบเนี่ยนะครับ ก็คือ ถ้าเราบอกว่าเป็นmajor นะครับ เป็นกรอบ major หรือเป็น swing major เนี่ย แปลว่าอะไรที่เกิดขึ้นในนี้เป็น minor ทั้งหมด ถ้าราคาไม่ได้เบรกกรอบนี้แปลว่าไม่ได้ CHoCH นะครับอ๋อกด shift แล้วมันจะเป็นอย่างนี้ อ่ะ เนี่ยครับ มันจะสนใจ low เก็ตไหมครับ มันจะสนใจ low มันจะไม่ทำให้ราคาหลุด low เพราะฉะนั้นเวลาราคาเนี่ยขึ้นมาใช่ไหมครับ อันนี้อาจจะมองยากนิดนึงมองง่ายขึ้นไหมเนี่ยครับสวิงจะเป็นอย่างนี้อ่ะสวิงนะครับ หรือ expansion ชุดเนี้ย เราจะเห็นเป็นสวิงอย่างเงี้ยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย อันนี้คือการเบรกโครงสร้างข้างบนออกไป ตรงนี้เนาะ เมื่อเบรกโครงสร้างข้างบนออกไปเราก็ต้องมา พิจารณาว่าตรงนี้คือ stop hunt หรือเปล่า หรือ เป็นการเบรกจริงๆ เนี่ยอยู่ตรงนี้ ดังนั้นถ้าเกิดว่ามันเป็นการ ทำ stop hunt แปลว่า low เนี้ยมันต้องเอาไม่อยู่ โอเคไหมครับ low เนี้ยมันต้องเอาไม่อยู่แต่ไม่บอกแต่ไม่ต้องไปลงรายละเอียดข้างในนะเอาแค่นี้ก่อน แต่ถ้าเกิดว่ามันเป็นการเบรกจริงๆแปลว่า low เนี้ยต้องเอาอยู่ เพราะฉะนั้น low นี้มีอะไร นะครับ อันนี้ สัก16อาจจะพยายามจะหาแท่ง IFC ให้ครับตรงเนี้ย เอาละเราได้แล้ว low นี้นะครับเราใช้อย่างนี้ก็ได้ ถ้าเรียนเรื่องของตัว Hanzo Shadow Code มาจะเป็นอย่างนี้นะครับหรือจะเป็นอย่างนี้ก็ได้อยู่ที่ความพอใจเรานะ โซนใหญ่โซนเล็กแค่ไหนอยู่ที่ความพอใจเรานะครับผมใช้โซนอย่างนี้ นั้นโซนอย่างนี้ครับมันอยู่ในบทเรียนของ Hanzo Shadow Code นะครับ ทีนี้ เมื่อราคาขึ้นไปสร้างไฮใหม่เราก็ต้องขีดข้างบนไว้แล้วดูการเบรก เห็นไหมครับ เราจะพบว่าราคาเนี่ย ไม่เบรกทำ false break ใช่ไหมครับทำ false break ไม่เบรกแล้ว นะครับ ทำเหมือนจะ supply control ตลาดชุดนี้ ดังนั้นตรงชุดนี้ครับที่เป็นสวิงเนี่ยอันนี้คือ retracement 50% แล้วเนาะ เราก็ label swing ปิ้ง แล้วเราก็ดูว่าราคาเนี่ยเลย high ก่อนหน้าไหมเลยปุ๊บเราก็ label swing ปิ้ง เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้น สวิงเนี่ย เราเห็นการเบรก แต่เบรกอะอย่างที่ผมบอกคือ คุณจะรู้ได้ยังไงอะมันคือการเบรกจริงๆ ใช่ไหมครับมันเป็นการเบรกจริงๆหรือเป็น stop hunt ดังนั้นถ้าเกิดว่าเราค่อยๆเอาอะไรฮะ เอาสวิงเนี้ย แยกไปเป็น major major แล้วอันนี้ก็ retest 50% เป็น real swing ใช่ไหม เราจะเห็นว่า last pullback หรือ last swing เนี่ยจะเป็น inducement ดังนั้นจุดนี้เป็น inducement ราคาต้องทำลาย inducement ก่อนแล้วจะขึ้นไปต่อ เห็นยัง แปลว่าถ้าเกิดกรอบ expansion หรือว่ากรอบที่เป็น major swing เนี่ย มีการเบรก เราไม่รู้หรอกมันจะเบรกยังไง มันอาจจะทำ stop hunt เพื่อลงไปกิน inducement ก่อนก็ได้ นะครับ หรือมันคือการเบรกขึ้นไปจริงๆ เราก็ไม่รู้ได้ แต่เราจะรู้ว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ราคาทำ LQ ด้านล่าง ตรง inducement เนี่ยนะครับ เราบอกว่า last swing เป็น inducement ดังนั้นเวลาราคามันทำ equal low มันจะ grab ก่อนแล้วดันราคาขึ้นข้างบนนะครับ ดังนั้น inducement ตัวนี้เมื่อโดน grab ไปแล้ว เราจะเห็นการทำ equal low มันก็คือการทำ LQ นั่นเอง เพราะฉะนั้นราคาจะลงมาถึงตรงไหนครับ ก็มาที่สวิงเนี่ยที่เป็น major ที่มันยังไม่สามารถจะเบรกออกไปได้ เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นชุดแรก เป็น inducement ลงมาทำ LQ จากนั้นหัวมันจะพอดีกันกับ order block order block หัวสวิง ถ้าอันนี้เราไล่ไปจนถึง M5 เราจะเห็นอะไรไหมลองดูซิ เราจะเห็นแท่ง IFC ใน M5 ไหม ก็เห็นอยู่ เพราะฉะนั้นแท่ง IFC ก็คือแท่งเขียวเนี่ยครับ คราวนี้ให้ระวังนิดนึงนะ สองแท่งเนี่ยเราจะเห็นว่ามันเท่ากัน แบบนี้คือ fake out ระวังนะครับ ระวังทะลุนิดนึง เราค่อยกลับ ไม่เป็นไรนะ เราก็เผื่อไว้แค่นั้นคือรู้แล้วเราก็เผื่อ <laughs> ไม่ต้องไปเครียดนะครับ อ่ะ time frame ตอนนี้ขอเปลี่ยนเป็น 26 เอาละ จะได้เล็กๆ แค่นี้ เห็นเนาะ อ่ะ ลอง play ต่อไปครับว่าเขาจะขึ้นแล้วเขาจะลงอ่ะ อันนี้มัน 26 1 ชั่วโมงแล้วละกัน หลังจากที่ทำ LQ แล้วเห็นไหมครับ หลังจากทำ LQ ด้านล่างใช่ไหมฮะ มันจะติดที่ real swing นี้ เพราะฉะนั้นถ้าตรงนี้เป็นการทำอะไรครับ การเบรกราคาจะต้องสามารถอยู่ได้ใน Major Swing โดย Major Swing จะต้องคุมไม่ให้มันลงไปต่ำกว่านี้ แต่ถ้า Major Swing ลงไปต่ำกว่านี้ปุ๊บ มันคือการ CHoCH Major ตรงนี้เลยนะครับ โอเคนะ คราวนี้ในส่วนด้านบนนะครับ ในส่วนด้านบน ให้เราไล่ real swing หรือให้เราไล่ Major Swing ยังไงก็ตามแต่ อย่าลืมว่าสุดท้ายนะครับ last swing เป็น inducement inducement แล้วเราก็ดูว่าเออมันทำอะไร มันทำเป็น trend line liquidity มันทำเป็น equal low equal high อะไรเงี้ย เราก็ประกอบอย่างนั้น คำว่าสนใจหรือไม่สนใจก็เป็นแบบนี้แหละครับ โอเคเนาะ stop hunt ราคาจะต้องลงมาไม่สนใจ demand break กรอบ major แล้วไปเลย แต่ถ้าเป็นการเบรกราคาจะอยู่ในกรอบนี่แหละครับ เลยก็เลยไม่ไกล นะครับ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เขาทำ liquidity จบนั่นแหละครับ เขาได้น้ำมันและเขาก็จะดันตลาดต่อไป โอเคเนาะ เพราะนั้น คอนเซปต์ของการเทรด SMC คือรอให้จบ liquidity แล้วมี setup จบ LQ มี setup แล้วค่อยเข้าเทรด ดังนั้นจุดเข้าเทรดของเขาคือ จากจุดนี้ขึ้นไปที่ high เดิมก่อนหน้านะครับ TP1 TP2 อะไรก็ว่ากันไป LQ อยู่ตรงนี้ LQ อยู่ตรงนี้ ข้างบนเป็น LQ ด้วยไหม ก็เป็นด้วยเห็นไหม ทำแนวต้านเยอะแยะมากมาย แล้ว grab เพราะฉะนั้นก็คือเขาก็กินข้างล่างแล้วเขาก็กินข้างบน แต่ตามโครงสร้างเนี่ย ถ้าทำ high ใหม่ได้เรื่อยๆ ก็น่าสนใจ โอเคไหมฮะ เราจับได้ไหมครับ ทำ LQ แล้วเบรกต้าน ทำ LQ แล้วเบรกต้าน ทำ LQ แล้วเบรกต้าน คุ้นๆไหม นั่นแหละครับ setup ที่ท่องๆกันอะ Stop Hunt BMS RTO นะครับ ตรงนี้ทำ LQ เบรกฝั่งนี้ใช่ไหมครับ แล้วกดลงมาก็มี Setup แล้ว ตรงนี้ก็เป็น Stop Hunt เบรกตรงนี้ก็เป็น BMS กลับลงมาก็เป็น RTO ใช่ไหมฮะ เนี่ยก็จะไล่อย่างนี้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ โอเคนะครับ ตอบ คำถามของคุณจินนะฮะ